บ่บ่บ่พอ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 อย่าเฮ็ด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 มันสิจอหมูมันสิมา
อย่าห้องมาไหน
โอ้เห็นแต่หัวดัง
จงไว้หมูมันสิมาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เห็นแต่อยู่ ลูกมัน โอ
ลูกมั้น
ลูกมันอ่ะนี่ยังขาวๆอยู่
ลูกมันลูกมัน
ห้องเอ๊ะเอ๊ะ
เรียบร้อยทุกคน
หมกตาย
อืม
โอ้ยลอง
บักเลิกๆทุกคน กระโตมันใหญ่มาได้ลื่นน้องขาวหน่อยนึง นกกระย่างวะ นกกวาด นกกวาดบ่เออ สบายดีสบายดีพี่น้องมาพอกับคลิปที่คลิปที่สองพี่น้อง
ตอบใหม่เนาะ
<laughs> เป็น อี พี สองของมื้อนี้เนาะสิพาพี่น้องไปขุดหนูพี่น้องเพราะว่าหนูมันถือกลับนะมันบ่อยู่มันหลุดออกแต่กลับแล้วก็สิไปขุดเบิ่งในหูเนาะบางเทื่อมันเข้าในหู พานหมีเพิ่นว่ามันอยู่ในหู <laughs> มันก็น่าสิอยู่ในหูแหละพี่น้องเพราะว่าจุดที่ว่ามันถือกลับเฮาก็ใกล้ๆกับหูแปว หูแปวของอัน คุยหนูพุก มีอยู่สองคุยพี่น้องมื้อนี้สิขุดแต่ถ้าเมื่อยหรือว่าถ้าขุดแล้วมัน บ่เป็นตาได้ก็เอาตามกำลังแฮงเฮา สิให้พานเพิ่นเป็นผู้พาขุดพี่น้องเพราะว่า คันเฮาขุดไปมั่วๆก็มันอาจสิลักออก
อัดเดียว
อ่ามาฮอดจุดเกิดเหตุแล้วพี่น้อง บ่แม่นเกิดเหตุแนวอื่นดอกเกิดเหตุหนูออกแต่กลับ <laughs> คุยบักใหญ่เลย บ่แอกเพิ่นว่าต้องอัดหูแพ้วก่อนบ่แอก
อัดอัด
จัดการแอกอัดเลย บ่แม่นคันแท้หน้าติเนาะ
มันดังแล้ว ดีฮะ
สิเป็นหยังเหรอ <laughs> คันแท้หน้าเจ้าของวะ เอาไปต้องอัดแหวก ดินอัดเดี๋ยวมันขวัดออกเนาะ เสียมจกก็อยากร้อนจักหน่อยได้นี่ เอาผ้ามาตำบ่ เด้หูแปวมันต้น ใกล้ๆกัน เออหูแปวมันพี่น้อง ก็เรื่องขุดหนูเนี่ยบ่ได้ขุดมาจากปีแรกประมาณ <laughs> ประมาณสิบปีแล้วจักบ่ได้ขุดหนูนี่ เออบ่บ่แอกน่ะขุดแล้วเนาะขุดอยู่หน้าเพิ่น เฮาน่ะบ่ได้ขุดมาประมาณสิบปีแล้วพี่น้องเอออันนี้ก็มีเนาะหูแปว มีจักหูหูแปวมัน สองหูนี่
สาม
ใช่หูหนึ่งเออนั่นนี่นะหน่อไม้นี่ จงไว้หูหนึ่งเนาะหูกลาง กลางบ่
ที่ดีแท้
อ่ะเริ่มเลยพี่น้อง พอจะเหือแห้งพอเท่านั้นบ่
แข็งอยู่
บ่ดินบ่แข็ง แต่บ่หัวสิเลิกหรือบ่ขุดลงไปนี่
บ่เลิกเนาะ อ่า
หนูพุกกับแซ่บกว่าหนูทองขาวด้วยเนาะ กินมาก่อน มันตอนใหญ่กว่ากัน มีแต่จะคุบก็งูเห่าออกมากระโดดคุบ
<laughs> บ่ไหวนำได้งูเห่าออกมา
เห็นห้อยมันถือกับนะ
เอาสิไปลง กลขางก็นี่ครับ กลขางกลางนี่ กับกลาง
บุคุดมันดอก สิอ้อมเอา
เกี่ยวกับเลย เลยก็ได้ ซ้อมนี่
กัดใจตายแล้วไปจักหนู บ่แม่น สุดแล้ว
คิดมาพี่
เสียงหนูบ่หาได้ยินเสียงอู้โลดนะ
แม่นบ่
อือ
โอ้ยจะเช่
มันเซล ว้ายก็เดียวเสียงหนูอู้
งูเห่าแล้ว
อย่าได้
มันอ่านหูไว้เลย
อันที่อยู่
ปุ๊พี่น้องกดมาแต่แต่ว่าขี้ดินกับบ่แข็งบ่ได้ <laughs> สำนี่บ่พอเมื่อยย้อนดอกหลายคน จับบ่ถือขุดเอาบ่ คันสิได้
เป็น
แล้ว
สุดเลย มันนั่น
ชุดซื่อๆบ่มีหนู ถือว่าคุยตัวนี้ลงทุนขุดเฮิงเติบทุกคน แต่ว่าบ่เห็นหนู <laughs> ขุดไปขุดมาสุดซื่อๆไป
เบิ่งการขุดเบิ่งนี่
ไปคุยใหม่บัดนี้
ครูแป๊บเท่านั้นเลย
นี่การมื้อเช้านะ
นี่ นะทุกคนคุยที่สองอันนี้คุยใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันยังใหม่ เมื่อคืนนี่ก็เห็นแหวก <laughs> บ่อยากเห็นหนูแล่นแถวนี้ทุกคนแต่ว่า ยังไปยังมาเห็นคุยหนู ตกเสามากก็พากันตัดสินใจขุดบัดนี้ ขุดเบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่งนำกันตัดด้วยนี่นี่ ขุด แต่ว่าบ่เห็นหูแปวมันตอนนี้ <laughs> เกิดปัญหา บ่พ้อหูแปวหนู
โอ้ยมั่นใจนะ
บ่ทันได้มีหูแปวบ่คิดว่า
อ๋อ
หนูมันต้องมีหูแปวเนาะ
เดี๋ยวคุยใหญ่จังเนาะ คุยใหญ่จริง
เอิ้นเอิ้นหมามาด้วยมี มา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  เอิ้นเอิ้นหมาเด้
มา มามันหิวเข่าแค่ต้นละหิวเข่า
มาแต่ลูกมัน แม่แม่มันเด้อค่ะ
งานเท้านี่อย่างที่เขา
อยู่ในเถียงนะ อืม แล่นมาเลยครับกูม่วง
โอ้ลูก ลูกมันนี่ดุแล่นเลยเนาะเบิดคืน
หูน่ะหูน่ะก้นแล้วบ่เห็นแล้วก้นแล้ว เดี๋ยวลัดเบิ้ง
สิได้อยู่ ซ้อมเด้อ
อืม
บ่ต้องซ้อมปากหูน้ำเฮากะยาเฮาซ้อมผู้เดียว
เออ เอากว้างให้เด้อคว้าเอากว้างเด้อ
ถือถือก่อนไหมก่อนไปก่อนมันเลย
ลืมท้องบ้างเหรอ
เออคือมีค้อนให้ค้อนมันเลย
ลืมท้อง
ผู้มีปืนลมก็เอาปืนลม
ลืมท้องบ้างเหรอ
เออมาเที่ยงวัดลืมท้องบ้าง
บอกแล้วนะ
เออ
เขาไปเอาแล้ว
เออ
เอาไปเอามาแล้ว ยัง
กำลังกำลัง
เขามาหากินแบบมาเพาะทงบาง
มันของไปเมื่อคืนหิวใครอยู่เฮาได้ขายเลย หามาก่อน
เจ้ากันได้เงินแล้วบ่ ตลาดบ่เอามาก่อนได้บ่
เออ
มีใครไปแล้ว
รอบครอบ
มีได้ระดับเศร้า
เขาไปแต่เช้าคือกันแหละเขาไปหากิน
โอ้เขาบ่เข้าไปตรงนั้น
แต่ว่ามันหกเขาบ่เขาแล้วเนาะ
มึงเข้าแล้วมี
หอมเด้ออีกอย่าง เดี๋ยวควักหากินให้
เย็บลงเย็บลงเย็บลง มีเพิ่มออกขึ้นม้วนขึ้น เย็บลงเต็มไว้
ขึ้นวันแรกมันนี่ยึดมันนี่มัน
กูยิงเอา
เห็นแล่นไปก็แค่แนมน้ำ เห็น กัน
ใช้หูมัน
หูมันไปทางเจ้า
น่ะ
โอ้ได้มันแซงหัวหนึ่ง
นี่
ถึงว่า
แม่น
เฮ้ย สองหัว
ครับ
นี่หูแปลมันไป นี่ว่าหูกระปูบ่
ฝากใจหูมันเสียคือตัวนั้นไหน
ตัวนั้นมันบ่แม่นหูเสียนะ
นะมีจกน้อยตัวนั้นมาซ่าหานี่ จกน้อยตัวนั้น
มีโค้ดโค้ดใหม่มาบัดนี้
เป็นยากบ่ได้มาอยู่บ้าน ยาก็จะได้ไปมาจากตัวนะ อือจะคุดอัดไว้เฮาตอนนี้นะกะ เอาตามขั้นตอนนะ
ย่านแต่บ่เห็นหนูคน
โอ้บางอย่างอยู่
อยู่บ่
บ่มีหูหนึ่งไปพี่
ว่าคนกินไปทาง
จกก่อนเขาจกง่ายเหรอ นี่
มึงได้ถอยไปเหยียบจกอีได้
จกฮักเด้อ
เดี๋ยวเราได้จกกูขี้เดินครับ
<laughs>
นั่นแหละอย่างวะ
คนนู้นปกติมันเล็กกว่านี้นะ
สูงเลย
มา
ใช้เวลาโดนเติบทุกคนยังบ่ได้อยู่
ได้ว่า
มา มาซื้อน้ำมันโอ้กูกูซื้อลูกปืนแล้วกูเสียเงินมาสามแสนห้า
กูก็ไผแหละ
กูบอกมี
โย่
เออโยมีปัญหามาก่อนเนอะ
เสียมนี่
แต่แต่เมื่อคืนได้บอกดิ
เนาะ
เออพูดฉะนั้นแล้วไปไปแล้วเสียมซื้อโซ่เอา
ถือว่าเฮ็ดเวียกแบบเป็นระเบียบระบบระเบียบอีหลี
จักมันเชิงกับบ่ตัวพูดแบบ
เออซึ่งแล้ว
อืม
ตัวตัวในห้างมันนี่เด้อ
มันไม่ถูกแบบนี้แหละมันซึ่งไปเลย
สุดอยู่นี่บ่
ไปเรื่อยๆมิเออ
มันจะบ่ออก
ทางห้างนี่สุดแล้วเนาะ
จังหวะบ่ได้บ่ได้สอบเบิ่ง
ปาไว้ก่อนบ่
ครับน้องขอคาตรงนี้
มันขวดขึ้นอันน้อยๆเนาะขี้ดินนะบัดเฮาขวดขึ้นแล้วมันก็หลายนี่
มาคนน่ะเลิก หมู่กันยุบใหญ่
<laughs> บัดฮูมันเอาเด้บักลึกๆนี่
มาจะพากันจ้องอยู่นี่มัน
เราอยู่ป้ากันคุยอยู่บ่จ้ะ
แต่ก็มันบ่เกินเท่านี้นะกูแปลมันนะ
แต่ก็บ่ไกล
อืม
ยังบ่มีอันนี้เขาว่า
หนูนะ
ยังใหม่อันนี้เออบ่บ่บ่มีหูแพ้วมันนั่น
บ่โก้ย เออ
ก็บ่มีนู้เลยจะว่านะไปโกเบิ่งครับบ่มีเบิ่งนะบ่ซื้อเฮามาจะคือ
เขาว่ายังบ่มีเขาบ่มีนะหูแพ้ว
ผ่านมีเดี๋ยวพาประสบการณ์
โน่นน่ะ
หูแพ้ว
จังหวะ
มาเยอะประสบการณ์สองปี
มันมันยังขอดใหม่เด้มันมันขอดใหม่ถ้าเฮ็ดหูแพ้วมันยังขอดต่อไป
ไอ้โคประสบการณ์สามสิบปีเลย
กลางก็ได้
เพิ่นน่ะสองปีเออขับมากลางเส้นน่ะเสื้ออยู่ประสบการณ์สามสิบปีเท่านี้นะ
กลางก็ได้จ้ะ
เออ ก็ว่าไอ้โคประสบการณ์สองปีเลยนะ
ฮูใหญ่ขนาดเนาะ
ว่าขุดหูปวกห่างบ่
ฮู โอ้ยเป็นไปบ่ได้ดอกฮูใหญ่ เออเราก็ถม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 ไปแล้วเขาขุดนะสิแบบว่าขุดแล้วก็ถมไว้ตลอดบ่ให้มันหมุนขึ้นมา
ไม่คือไอ้ คือคือ
เด้เด้
เห็นแล้วบ่
เห็นบ่
เห็นแล้ว
งูบ่มัน
หนูเลย
มีหูแพ้วมาแล้ว
เรื่องมันรู้
เด้ๆๆเห็นแต่หูดัง
เอาปืนลมมาสู้แล้วบ่
โอ้สิยิงกันบ่นี่นะ
เอาเป็นมาได้
สิยิงก็สิยิงก็ยิงให้
แต่ของเราเอาเป็นติ
ว่าปืนลมมันว่ายาก
ว่าใครจะได้ตายก็บ่ยากเนาะยิงจุบก็ตุบก็แล้วจับอ่อนเลย
เออ
ครับครับว่ายังเป็นเล่นเต็มเบิ่งเตรียมเตรียมเตรียมไปมีเกอร์โบกนะ
อ๋อ ตายเลยมันดันชั่วเด้ มันชั่วเด้
บ่บ่บ่พอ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 เฮ็ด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 มันสิจอมูมันสิมา
เดี๋ยวห้องมาไหน
โอ้เห็นแต่หูดัง
จงไอ้มูมันสิมาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด จอมูมันสิแล่นมาหาบ่ได้ได้
เดี๋ยวงูมันสิแล่นมา
เดี๋ยวสิได้ไล่ของเขา
โอ้ยคนมันเกิดเกิดไกลๆว่ะ
ไอ้ประสบการณ์สามสิบปีเขาได้ว่าหูเปียวใหม่หูเปียวเก่านะ
ระยะเฮา โอ้อยู่ในนี่เนาะ เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแต่หูดัง
เอ้า กูเห็นนี่
ที่บีเคาะเลยบ่
ระวังกัดมือเด้อ อุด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  บังตาบ่เห็นหุง
นี่อะไร
ผู้จกหนูบ่เห็นหุง เสียงอุดอุดอยู่ประมาณจักโตคิดว่า
จังหวะเลย
เอาตัวหนึ่งประหยัดมีอีกตัวหนึ่งบ่
ว่าคันโชคดีก็ได้สองครับ
เมียแซดนำนะ
บ่ให้ตาย
ผู้สาวมาเถิด
คือ
ถ่ายรถจะ
อยากกิน
มาท่าอย่าง
ถ่ายรถจะ
อยากกินเบียร์ดิผู้สาว
กินเบียร์
ให้มันถ่าย
ใช่เลย หนูยังก็เป็นอย่างนี้
ลูกตัวขาวจากมึง
นูทองขาวดำ
ดูเนาะ
ใช้หัวมันนะ หนูบ่มีหัวได้นี่
<laughs> เพราะ
เห็นแต่หูมูมี
มัน
ค่อยๆรู้มาบ่
หู อ้าว
เอาขโมยจะได้
ไปกอบไว้ไปจับแอวไม่ได้มือขาด
โอ้ตัวใหญ่เนาะใหญ่เติบอยู่ ลูกมัน โอ
ลูก
้
ลูกมันอ่ะนี่ยังขาวๆอยู่
ลูกมันลูกมัน เรียบร้อยทุกคน
โอ้ยอย่าพักอย่าพักอย่าพัก
ฮักฮัก
พักไปยังไง
มันจะกัดมือ
ให้มีเลยจับกาครบมีเลยครบกันนะ
เอาฮักได้ไหม
เออฮักฮักเออ
เด้อ
ปล่อยมีปล่อย
ครีมอยู่บ่รถผม
โซ่กล่องหน่อยมี
ปล่อยมี
โอ้ยลูกมาหนูนี่
โอ้หนูพุกทุกคน
มันจะลูกมาแล้วมันขึ้นมาโหมนี่
ไป
งูนี่
มึงอีกมึงอีก
ยังแม่มันแม่มีได้แม่กระตำมีพวก
โอ้ยโอ้บักอันนี้หูคือน้องบักโอ้ย
แม่มีแล้วทำนี่
มีแล้วอยู่นี่
แม่มี บ่ทันป้าได้ทำนี่
มันยัง
หูนูมันยังขาวๆอยู่
ยังกินนมอยู่เนาะ
ชุดแรกหูนี่
เออเบิ่งหูนี่บ่
ยังหูได้บาดนี่โพ พี่ ยังอีบ่
ด้วยมิ โอ้ทุกคน
โอ้ยออกแล้วขบานนั่นแหละขบานอย่างนี้พี่นะ
ปิดปิดปิด
พี่ยังคูแขวครับ ฮะ
มันบ่ปะเด้อขอจับซื่อๆ
หาขาดว่ามันใจได้
อืม
โอ้ยอารมณ์
บักเลิกๆทุกคน
เดียว เอาเบิ่งเรียดหูเซน
ปอ
ก็สมอยู่สมมัน
เออ
สมคุยๆมันน้อยๆอยู่
เออ
อืม
เอา
ใครมีใครมีตัวบ่
อย่างน้อยก็บ่พลาดเนาะทุกคนได้ตัวหนึ่งได้ ถึงว่าตัวสิบ่ใหญ่ปานใด
เออหนูหน่อยไปเฮ็ดห้างซิเนาะ
ฮะ
คอยเที่ยว
เออ
นอนอยู่
โอ้โห
ฮู้คือฮู้ห้าง
คิดว่าสิได้ตัวใหญ่แล้วเนาะเบิ่งฮู้
ยานมแล้วยานม
สกมานพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้ได้หนูพุกพร้อม ไป เดินทางกลับพี่น้องมื้อนี้
จำสองตัวพุ่นแต่จำมือเลยเนาะ
อืม
อยู่ว่า